สวัสดีครับ วันนี้วันตอนเช้าวันที่พฤหัสที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ยามเช้ากำลังจะสายๆหน่อย ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับที่นี่ เช้านี้เย็นสบาย วันนี้จะมาพาชมความคืบหน้าของที่ไร่นะครับ อันนี้เป็นหญ้าเนเปียสายพันธุ์แคะนะครับ ปลูกเอาไว้สำหรับเลี้ยงแพะเลี้ยงงัวให้เป็ดให้ไก่ให้ปลากินนะครับ เป็นหญ้าที่โตง่ายแล้วก็ทน นี่แทบจะไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ก็ยังเจริญเติบโตได้ดีนะครับ บ่อปลานะครับ บ่อปลาของชุดเดิมนะครับ เริ่มโตขึ้นมาแล้วนะครับ ดูเหมือนจะหิวนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นบ่อเลี้ยงกบ เลี้ยงปูนาแล้วก็เลี้ยงกุ้งนะครับ เป็นส่วนขยายที่กำลังทำกันอยู่นะครับ เพิ่มอีก 4 บ่อ พอมองไกลๆกันมันก็จะเป็นลักษณะของบ่อปลายาวๆแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ แปลงผักเพอร์มาคัลเจอร์ ส่วนขยายเพิ่มมาอีกหน่อยนึงนะครับ ไม่มีดินเลยนะครับเนี่ย มีแต่ขี้แพะ มูลสัตว์ต่างๆเอามาใส่ไว้นะครับ อันนี้ใช้ฟางห่มเพื่อหมักนะครับ หมักมูลสัตว์ที่อยู่ข้างล่าง ผักที่ปลูกเอาไว้ก็มีคะน้านะครับ ลองปลูกคะน้าที่นี่จะปลูกพวกผักคะน้ากวางตุ้งอะไรที่มันเป็นตระกูลผักกาดค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าแมลงเยอะ เนื่องจากว่าที่ไร่ของเรานี่ทำระบบอินทรีย์นะครับ ไม่มีการใช้เคมีหรือยาฆ่าแมลงอะไรทั้งสิ้นเลย แม้กระทั่งปุ๋ยเคมีก็ไม่ได้ใส่นะครับ ไอ้ต้นนี้ใบใหญ่หน่อยนะครับ <laughs> มะนาวตาย มีช่วงหนึ่งช่วงที่นี่นะครับ เป็นพื้นที่เขานะครับ ขาดน้ำ ไม่ได้รดน้ำ3วันตาย อันนี้เป็น ต้นมหัศจรรย์นะครับ กำลังติดลูกเลย ลูกเยอะแล้วนี่ อันนี้ลูกมันนะครับ ผักสลัด ผักสลัดก็มี ฝึกปลูกนะครับ ทดลองปลูก ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ต้นหอม ต้นหอมออกดอกแล้วนะครับ ต้นใบตั้งโอนะครับ <coughs> บ่อปลาสระน้ำหน้าบ้านยังเหมือนเดิมยังไม่ได้คืบหน้านะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี อันนี้เป็น ที่เห็นอยู่นี่นะครับนี่ เป็น แปลงผักไม้เลื้อยไม้หอมทั้งหลายนะครับ กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการทำ โครงไม้เลื้อยให้เขาเลื้อยนะครับ ก็เป็นแปลงผักแปลงต้นไม้ระบบเปอร์มาคัลเจอร์เหมือนกัน <coughs> ต้นนี้เรียกว่าต้นชมนาทนะครับ จะปลูกไว้ทั้งหมดนี่9ต้นชมนาททั้งนั้นเลย เพราะชมนาทเป็นไม้ที่เลื้อยแล้วก็ดอกมีกลิ่นหอมมาก ดอกของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ข้างล่างก็เป็น ซุงไม้เหมือนลักษณะแปลงผักเปอร์มาคัลเจอร์ซุงไม้แล้วก็มีมูลสัตว์แล้วก็โรยฟาง อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะครับสายพันธุ์แคะหรือเรียกว่าสตรอเบอรี่ป่า เป็นต้นไม้ที่หายากสำหรับประเทศไทย แต่รับประกันว่าปลูกง่ายตายยากนะครับ ดอกสวยมากสีเหลืองๆแล้วก็ลูกเยอะ เวลาถ้าเกิดว่าเขาเลื้อยเต็มแนวนี่นะครับจะทำให้เกิดสีเหลืองตัดสีแดงเต็มไปหมดจะสวยมากนะครับ อันนี้ เขาเรียกว่าต้น สายน้ำผึ้งนะครับจะเป็นดอกหอมดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมมาก <coughs> ก็จะเน้นแปลงนี้ให้มันเป็นแปลงไม้เลื้อยพร้อมกับไม้หอมไปในตัว อันนี้ก็เป็น ต้นกุหลาบเลื้อยนะครับ มีระบบน้ำหยด สปริงเกอร์อยู่ด้านบนนะครับรดน้ำ วิธีการรดน้ำแบบนี้ก็จะเอาน้ำจากบ่อปลา นู่นแหละครับบ่อปลาที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ เอาปั๊มตัวเล็กๆสูบมาโดยตรงเลย ซึ่งก็จะทำให้ได้น้ำปุ๋ยเต็มที่เลย ต้นไม้ก็จะเจริญงอกงามดีนะครับ ส่วนต้นไม้พวกนี้นี่ยังไม่ได้ไปลงที่จริงนะครับอันนี้ขอฝากวางไว้ชั่วคราวก่อน อันนี้เป็นลักษณะของ ดอกชมนาทเมื่อบานและกลิ่นหอมมากเข้ามาอยู่ใกล้ๆนี้กลิ่นฟุ้งเลยนะครับ เป็นไม้ที่หอมจริงๆ เนี่ยครับดอกชมนาท คนโบราณเขาเอาไว้ทำ ใส่ในขนมหรือไม่ก็ใส่น้ำดื่มนะครับ ใส่ร่วมกับดอกมะลิได้เลยจะมีกลิ่นหอมใบเตย อันนี้เป็นโครงการใหม่นะครับ เลี้ยงผึ้งชันโรงผึ้งน้อยนะครับนี่ กล่องนี้เป็นกล่องเปล่านะครับ กล่องนี้ทำจากไม้สักทองแท้ 100% ไม้สักล้วนๆเลยนะครับ เอาไว้สำหรับขยายพันธุ์ จาก2กล่องนี้นะครับนี่ ผลผลิตของที่ไร่นะครับตอนนี้เป็ดออกไข่แล้ว เลี้ยงเป็ดไว้ทั้งหมด10ตัวนะครับ อันนี้จะมาดูพาดูไข่ ในนี้3ฟอง ส่วนอันนี้นะครับ7ฟองนะครับเป็นไข่ของเมื่อคืนรวมเป็น10ทำให้รู้สึกว่าเป็ด10ตัวออกไข่10ฟองเลย ออกไข่10ฟองเลยเป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์มากเลยนะครับ ไก่น้อยนะครับ เดือนหน้าก็ไข่แล้ว ดูเป็ดสาวน้อย กำลังเล่นกันเพลินเลย อันนี้นะครับ นำเสนอ เตาแก๊สชีวภาพจากมูลสัตว์หมักนะครับ อันนี้กำลัง เดินท่อมานะครับ อยู่ในระหว่างการทำเตาให้สมบูรณ์ ก็จุดไฟ ติดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่แรงพอ ต้องรออีกสักเดือนหรือ2เดือนเนี่ยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับเช้านี้ ที่ไร่ภูสวรรค์ อันนี้เตรียมขึ้นโครงบ้านนะครับ ก็ วันนี้ก็มีความคืบหน้าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้า มีโครงการอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะมาอัปเดตให้ ผู้ที่ติดตามดูอยู่เรื่อยๆนะครับ แม้กระทั่งตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นี่ เป็นโปรเจกต์โครงการ ทำบ่อปุ๋ยหมักกับเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ก็อยู่ระหว่างดำเนินการ ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ